สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วกับอเล็กกินแซ่บแซ่บไม่แซ่บดูจากสีปากนะคะ วันนี้พามากินเมนู ขนมจีนน้ำยาอ่าป่าแต่ใส่กะทิไปนะคะทุกคน ลูกผสม ตอนแรกจะทำน้ำยาป่าอย่างเดียวเลยนึกโอ้ยมีกะทิในตู้เย็นเดี๋ยวกลัวมันเสียเนี่ยค่ะ เส้นขนมจีน เหนียวนุ่มเช่นเคยจ้า ใครอยากได้จิ้มตะกร้าเลยนะคะ เดี๋ยวเล็กปักไว้ให้ ใครสั่งไม่เป็นทักหาเล็กได้นะ อืมเยอะๆเยอะๆค่ะ อืมตีนไก่ วันนี้ใส่ตีนไก่แล้วก็มีเลือดนะคะ แล้วก็มีข้อเอ็นไก่ แล้วก็นี่เลยค่ะก่อนทานมัทฉะวันละหนึ่งแก้วนะคะ สุขภาพที่ดีจากภายในสู่ภายนอกค่ะ เล็กดื่มทุกวันวันละหนึ่งแก้วนะคะทุกคน ผลลัพธ์ที่ได้ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลนะคะ มาเลยจ้า มาเลยจ้า มาโซยเลยจ้า แกล้มผักเยอะๆเช่นเคยจ้า ล้นจานกันไปเลย ไปค่ะ อืม หนัวมาก อร่อยอ่ะ ทำจาก ปลากระป๋องนะคะวันนี้ ปลากระป๋อง แกล้มผักชีลา แล้วก็กระเจี๊ยบค่ะ ตีนไก่อวบๆเช่นเคย พอใส่กะทิเข้าไปมันก็จะมีความนัวของกะทิขึ้นมานะคะทุกคน แล้วก็ผักกระเฉด เครื่องข้นๆค่ะทุกคน อร่อย มีผักอะไรเราก็ใส่เข้าไปค่ะ เหนียวนุ่มๆ นัวมากค่ะทุกคน เส้นติด นัว มีวิธีทำให้ดูนะคะ เราลงคลิปให้ดูค่ะ ตีนค่ะ อืม เปื่อยๆแล้วค่ะ เมนูโปรดขนมจีน กินได้ไม่เบื่อค่ะทุกคน ใช้มือจำตามเคยค่ะ ถนัดใช้มือ มันจะแบบว่า นัวลึกทุกคน